เรื่องของทหารเกณฑ์นะพี่เถียน
คือจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเขาเลิกหรือว่าเขาค่อยๆลดนะไอการที่ให้นายทหารเกณฑ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ไปรับใช้ตามบ้านนายเนี่ย
แล้วพอไปการรับใช้เนี่ยก็จะต้องไปทำงานบ้านไปเก็บกวาด ไปทำอาหารให้ถึงขั้นซักกางเกงในให้อ่ะ
เนี่ย ซักกางเกงในให้ภรรยาของ ผู้บังคับบัญชา
เออ ใช่ค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห เกณฑ์ทหารมานะใช่ไหม
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรเรื่องของทหารเลยคือถ้ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับทหารเนี่ยเขาบอกเขาก็รับกันได้
แต่เนี่ยถ่ายคลิปมาเห็นไหม
อืม
ภารกิจที่ต้องทำชายชาติทหาร ยกทรง กางเกงใน
แต่เบื้องต้นน่ะพี่เถียนก็มีการแย้งจากทางกลาโหมบอกว่ามันเป็นคลิป
ครับ
ไม่จริงหรือเปล่าไม่ได้มีการแสดงเลยว่าคนนี้คือทหารเกณฑ์จริงๆเป็นดิสเครดิตไหม
เพราะถ้าคนจะทำลายกองทัพมันทำง่ายๆ
ใช่
ก็เอาคลิปไปถ่ายตามกอง
แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมา
เราไปย้อนไปดูนะคลิปที่เป็นต้นเรื่องเหตุการณ์นี้เชิญครับ
นี่นะครับชีวิตพลทหารนะครับดูครับต้องมาทำนี่นะครับชีวิตพลทหารนะครับดูครับต้องมาทำอะไรบ้างครับ ต้องมาซักกางเกงในเสื้อในให้เมียนายนะครับแล้วต้องมาพับเสร็จและการครับดู นี่นะครับ ของจริงนะครับ ไม่จับไม่ได้ครับเพราะยังไงก็ต้องจับต้องพับอยู่ดีดู อันนี้กางเกงในเมียนายนะโอ้โหทุเรศมากเลย อันนี้กางเกงในนาย ดูชีวิต นี่นะครับ
นี่ชีวิตโอ้โหรันทด
เออ
ดูครับต้องมา
แล้วเวลาหยิบเห็นไหมต้องคีบ
หยิบ ก็ไม่ใช่ของของเราอะนะคะ
คือ นั่นนะสิฮะ
นะครับ
นี่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าของพ่อแม่ยังไม่ซักให้เลยนะ
อืมอืม
ต้องซักให้เจ้านายและเมียเจ้านาย
ค่ะ
ไม่จับไม่ได้ครับเพราะยังไงต้องจับต้องพับ
นี่ ต้นเรื่องนะครับเพจอีซ้อขยี้ข่าวเอามาเผยแพร่จนกลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดทีมข่าว PPTV ก็ได้โทรไปคุยกับโฆษกกระทรวงกลาโหม คุณจิรายุห่วงทรัพย์ คุณจิรายุบอกว่าแน่นอนฮะส่งคลิปให้กับรัฐมนตรีกลาโหมคุณสุทินคลังแสงได้ดูแล้ว
อ๋อเจ้ากระทรวงรู้แล้ว
รับทราบแล้ว ส่งให้รัฐมนตรีแล้ว แต่ส่วนตัวยังไม่เชื่อนะว่ามันจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นี่คุณจิรายุบอกเอ้ยอย่าลืมนะว่ามันเป็นการดิสเครดิตกองทัพไหม ถ้าเป็นคลิปจริงเนี่ยต้องเห็นเลยนะว่าเสื้อทหารเกณฑ์สังกัดไหน
อ๋ออ๋อ
อยู่หน่วยไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คลิปที่เห็นแค่กองกางเกงในเสื้อในเนี่ย มันไม่สามารถบ่งชี้ว่าเป็นทหารเกณฑ์จริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้มือใครอาจจะเป็นใครก็ได้
เป็นกองเสื้อผ้าที่ไหนก็ไม่รู้
อืม
ซึ่งรัฐมนตรีก็ให้นโยบายนะครับว่านายทหารทุกชั้นยศต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นช่วงหลังมาจึงไม่ปรากฏเป็นข่าวในทำนองนี้มากนักลองฟังดูนะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ผมได้รายงานท่านสุทินไปแล้วนะครับท่านสุทินก็เห็นตามที่ผมได้ให้ข่าวกับสื่อมวลชนไปว่าขอตรวจก่อนคือมันเห็นแค่กางเกงในเห็นแค่มือขยุ่มขยุ่มแล้วก็พูดไปมันเห็นแค่โต๊ะมีของวางเต็มไปหมด อาจจะงานเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันตอบไม่ได้ครับว่ามันเป็นใคร แล้วทำอะไรแบบไหนอย่างไร ซึ่งคลิปลักษณะเช่นนี้เนี่ยในโลกโซเชียลทั่วโลกนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเราจะดิสเครดิตหน่วยงานใดก็แล้วแต่ในองค์กรของรัฐหรือองค์กรเอกชนหรือใครก็แล้วแต่ที่ฉันไม่ชอบเนี่ยมันก็สามารถสร้างสถานการณ์ได้ ผมติดตามการฝึกทหารมาทั่วโลกนะครับ การฝึกในระเบียบวินัย หรือว่าการฝึกในแรงกดดัน หรือภาวะกดดันเนี่ยมีทุกประเภทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการทำนั้นเนี่ยของหน่วยงานต่างๆ หรือว่าทหารทั่วโลกเขาแตกต่างกันอย่างไร บางที่ขอโทษนะครับก็ให้ไปนอนในโถส้วมก็มี บางที่ให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่สกปรกรกอะไรต่างๆ ก็เป็นการฝึกในภาวะกดดัน อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการฝึกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีเช่นไปซักผ้าล้างจานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าน้องมีความประสงค์ว่าไม่อยากทำหรือว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควร อันนี้จริงๆแล้วมือถือของท่านอย่างที่ท่านถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ มันก็สามารถร้องทุกข์นะครับ หรือว่าแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่
นี่
มุมมองจากโฆษกก็บอกยังยืนยันไม่ได้ค่ะ แต่ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ติดต่อไปทางเจ้าของคลิปนะ
ครับ
ชื่อว่าคุณบีนามสมมุตินะคะ เขาเล่าว่าตามคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
ครับ
อยู่ในช่วง 2 ปีที่เขาไปเกณฑ์ทหาร และนี่คือช่วงท้ายของการฝึกสักประมาณ 8 เดือน ถูกส่งไปอยู่ทางจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกกับเพื่อน 5 คน ก็จะมีการแบ่งหน้าที่กัน มีการช่วยงานครัว งานเมดใช้คำว่างานเมดเป็นงานทำความสะอาด
ครับ
มีคนที่มาทำอาหารล้างจานในงานเลี้ยง ซักผ้า ปั่นน้ำมัน
คือเป็นงานส่วนตัวทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะ และเขาบอกว่าทำงานตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง
ครับ
2-3 ทุ่มอุ้ยมันเกินเวลางานอีกนะ ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับงานอื่นยกเว้น
เออ
งานที่จะต้องไปเก็บขวดเหล้าขวดเบียร์ในงานปาร์ตี้ ซึ่งเขาก็มีถ่ายรูปมีคลิปไว้ด้วยโต๊ะเนี่ยคือ
อ๋อ คือกินเหล้าปาร์ตี้กัน
โอ้โห โต๊ะคือมีจานชามมีขวดเหล้าเกลื่อน
แล้วก็ทหารเกณฑ์ไปเก็บ
ใช่ เขาบอกนี่คือหน้าที่เขา อันนี้เขารับไม่ได้ นี่คลิปนี้ แพนให้เห็นนิดหน่อย เพียบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
กับอีกจ็อบหนึ่งก็คือการซักชุดชั้นในของผู้หญิงนี่แหละ
อันนี้รับไม่ได้สองอย่างนี้
เขารับไม่ได้2อย่างนี้ ซึ่งเรื่องของการซักผ้าเขาบอกว่าปกติเนี่ยก็จะมีเครื่องซักผ้าประจำเฉพาะนายทหารระดับสูง ซึ่งพอมันเป็นชุดชั้นในเหมือนเขาก็ต้องคัดแยกอะแล้วเขาก็ต้องทำทีนี้ทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงบังเอิญผ่านมาเห็น แล้วก็ตกใจว่าเอ้าทำไมเขาต้องซักชุดชั้นในผู้หญิงด้วย หลังจากนั้นเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องทำเพราะเห็นพอดี
อ่า
หลังจากนั้นนายทหารก็ไม่เคยเอาชุดชั้นในเมียมาให้ซักอีก
อ๋อ
แต่ที่ผ่านมาทำไปหลายครั้งแล้ว
แล้วไม่มีใครเห็น
ไม่มี
แกก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแล้วพอปลดประจำการมาปั๊บเอามาเผยแพร่เพราะไม่อยากให้รุ่นน้องต้องมาเจอสภาพแบบนี้
ซึ่ง ค่ะ คือเขาบอกมันไม่สมเกียรติไง
ครับ
ที่ทหารจะต้องมาทำนะคะ
เสร็จจากการดู
ใช่แล้วทีเนี้ยผมก็ซักไปทุกวันไม่ใช่ทุกวันนะซักไปทุกรอบทุกรอบทีเนี้ยจนผบคนที่เป็นผบคือเขาไม่เห็นเขาก็แบบว่าเหมือนแบบเอ้ามีของผู้หญิงด้วยหรออะไรเงี้ยผมก็อ๋อบอกใช่ครับทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบไปคุยกับคนที่เอามาให้ผมซักให้ครับหลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้ามาให้ผมซักอีกเลยผมไม่อยากให้รุ่นน้องผมไม่อยากให้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทหารทำงานหน้าที่ตรงนั้นมันไม่สมควรมันไม่สมเกียรติเพราะทหารไปทำหน้าที่อย่างนั้น
นี่นะครับ ชีวิตพลทหารดูครับต้องไปทำอะไรบ้าง
นี่ ถ้าไปถามทางกรรมาธิการสวนะครับกรรมาธิการทหารของส
ต้องไปซักกางเกงใน
ค่ะ
วพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ท่านเป็นประธานนะครับท่านบอกว่า
เมียนายเดี๋ยวต้องมาพับครับ
ก็ยังไม่อยากปักใจเชื่อนะมันเป็นการปล่อยคลิปวิดีโอเพื่อดิสเครดิตกองทัพหรือเปล่า นี่มันใกล้ช่วงเกณฑ์ทหาร
อ๋อ ประจวบเหมาะเหรอคะ
เพราะฉะนั้นทางกระทรวงกลาโหมต้องเป็นด่านแรกในการตรวจสอบ เมื่อถามว่าการใช้ทหารเกณฑ์ไปทำงานให้บ้านนายเนี่ย มาถึงวันนี้แล้วยังมีอยู่เหรอ
อืม
พลเอกบุญสร้างบอกอย่าให้พูดเลย เป็นคนวงใน
อ้าว
นะฮะ และให้คนที่เขาอยู่วงในจริงๆเนี่ยไปตรวจสอบดีกว่าคือกรรมาธิการมีหน้าที่ตรวจสอบอยู่วงนอก
อ๋อ ไม่ ดังนั้นไม่ขอพูดเรื่องนี้
ให้คนวงในเป็นคนตรวจสอบให้ชัดเจน
อา
ส่วนกรรมาธิการทหารของสภาอันนี้คือของวุฒิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนของสภาผู้แทนเนี่ยคือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากก้าวไกล คุณวิโรจน์วันนี้บอกเลยนะครับว่าเบื้องต้นตรวจสอบคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะแต่ในฐานะประธานกรรมาธิการก็จะติดตามว่า ถึงแม้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เก่า แต่จะตรวจสอบว่าไอ้แบบนี้ยังมีอีกไหมในปัจจุบัน
อืม
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆทางกรรมาธิการทหารเคยสอบถามไปยังผู้แทนกองทัพแล้วนะครับว่ากฎเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ปี 2455 2455
โอ้โฮ อันนี้ย้อนกลับไปไกลมากเลยค่ะ
เนี่ยที่สั่งให้นายทหารเกณฑ์ไปรับใช้ตามบ้านนายเนี่ยเป็นกฎ กระทรวงกลาโหมปี 2455 ข้อ 49 ถึง
อืม
57 ซึ่งมีข้อกำหนดเกี่ยวกับทหารรับใช้ประจำตัวนายทหารโดยกำหนดให้นายทหารสัญญาบัตรสามารถมีนายทหารรับใช้ประจำตัวและมีอำนาจลงโทษได้ด้วยนะ
อ
คือืมีทหารรับใช้ได้
ม
แล้วถ้าไม่ถูกใจลงโทษได้ด้วย
ลงโทษได้ด้วย
และกำหนดให้ทหารรับใช้มีหน้าที่รับใช้ภรรยาบุตรด้วย น
อืม เหมือนี่พ่อบ้านเหรอ
คือกฎเสนาบดีแล้วกระทรวงกลาโหม 2455
ค่ะ เอาแต่เห็นว่าผู้แทนจากกองทัพนะคะ มีการแจ้งต่อกรรมาธิการว่ากฎที่ว่านี้เนี่ยยกเลิกไปแล้วนะคะเขาบอกยกเลิกไปแล้ว
อ้าว
ก็คุณวิโรจน์บอกเดี๋ยวหลังจากนี้จะทำหนังสือให้กระทรวงกลาโหม ตอบยืนยันมาเป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งหนึ่ง เอาชัดๆดีกว่าว่าสุดท้ายยกเลิกไหม
อ้ายกเลิกแล้วเหรอ
ไปประจำบ้านเนี่ยยังต้องไปหรือเปล่านะคะ
ยกเลิกแล้วทำไมต้องไปซักกางเกงในให้เมียเจ้านาย
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบด้วยว่าสุดท้ายคลิปจริงหรือยังไง
งง ครับ ครับครับ